ครับ ก็อยู่กับผมภูมิศักดิ์เช่นเคยครับ วันนี้ผมใจเย็นที่สุดแล้วนะครับ จะมาให้ท่านผู้ชมดูวิดีโอของผมนะครับ เป็นการ ได้รอบที่ท่านผู้ชมจะได้รอคอยกับการ เอาละ ตอนนี้ผมใจร้อนแล้ว มาเลย เรียบร้อย ผมเป็นจอมเซียนเก็บเลย <laughs> ดูให้ดี ลูกนี้อย่าพลาดสายตา <laughs> กูน้อยขนาดนี้มึงยังเข้าอยู่เลยนะครับ นี่ก็อยู่แต่ในกูนะครับ ตูครับ ก็ทำอย่างนี้ต่อไป <laughs> ทำอย่างนี้ต่อไปมันจะไม่เข้านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ <laughs> มาเจอกับรอบสุดท้ายกัน มันจะโหดสักเพียงเท่าไหร่ มาดูกันเลย นี่เหรอ ตุ่ม ตุ่ม เรียบร้อย กติกามีอยู่ว่า You cannot use every โอ้ มันไม่ให้ใช้ power rubber อะไร ผมก็ไม่มีอยู่แล้ว อะไรกันวะ อ๋อ มันให้ใช้ได้ มันจะใช้ได้ตัวเดียวใช่ไหม มันจะขี้โกงกันไปละมั้ง
นี่มันกำลังตอนตี 5 ครับ ดูนาฬิกา
คุณลองจับดูนะครับ จับดูครับ
ตรงไหนที่ไหน ผมไม่เคยเห็นเลย ผมจะพูดว่า ผมไม่มั่นใจพูด ครับ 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 ผมจะพูดเรื่องผีให้ฟัง วันหนึ่งอะ ผมเจอสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคิดนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่มันก็อาจจะเป็นรูปร่างแบบที่คุณได้อยากจะเห็น ที่จริงนะผมเห็น มันก็คือปรากฏการณ์คนหัวขาดครับ อยู่ตรงหน้าบ้านปากซอย คนที่อยู่ในซอยไม่คิดพลาดเลยว่าจะเจอแบบนี้ ผมถือมือเดียวก็ได้ แต่ไม่เป็นไร